สอง
สวัสดีครับผมนายหนึ่งนะครับ วันนี้มาพบกันแล้วนะครับ วันนี้พามาเล่เครื่องเจียร์ไร้สายนะครับพอดีมีทีมงานถาม เอฟ ซี ว่ามีเครื่องเจียร์ไร้สายไหมครับอันนี้มีเครื่องเจียร์ไร้สายนะครับของแบรนด์สเตลเล่นะครับผมเดี๋ยวก็จะแนะนำนะครับว่ามีอะไรมั่งที่แถมมาในเครื่องนะครับ อันดับแรกเลย เครื่องเจียร์ไร้สาย ก็ต้องมีแบตครับผม เป็นแบตยี่สิบโวลต์นะครับสี่พันแอมป์แถมมาให้สองก้อนนะครับสองก้อนนะครับสำหรับแบตการใช้งานครั้งหนึ่งเนี่ยชาร์จนะครับใช้ได้งานได้ประมาณหนึ่งชั่วโมงไม่ว่าจะเป็นงานเจียร์งานตัดนะครับสองนะครับ ก็จะมีในส่วนของ แผ่นชาร์จนะครับแบตนี้ชาร์จประมาณครึ่งชั่วโมงก็เต็มนะครับพอเป็นแบตลิเธียมไอออนนะครับผม แล้วก็มาด้วยกับการรับประกันสองปีนะครับ อุปกรณ์ในตัวมีอะไรมั่งเลยนะครับ ก็มีหนึ่งนะครับ มือจับนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ จับได้สามารถจับได้สามทิศทางนะครับซ้ายด้านบนด้านขวานะครับ มีการ์ดมาให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้มีเทมใบตัดมาหนึ่งใบ ที่ขันนะครับ มีที่ขันด้วยที่ขันก็จะอยู่นี้นะครับเสียบไปเลยอ่าใช้งานสะดวกนะครับ อันนี้ที่ขันนะครับ ใส่ล็อกเข้าไปนี้เลย นี่นะครับ การใช้งานนะครับ จับได้ง่ายสะดวกนะครับ จับถนัดมือนะครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวมาใส่เบ็ดแล้วก็มาฟังเล่นะครับ ความเร็วโรบนะครับ ของตัวเครื่องนะครับ อยู่ที่ เก้าพัน โรบนะครับ ความเร็วโรบอยู่ที่ เก้าพัน โรบนะครับ ผมตัวนี้นะครับ ผม ความเร็วรอบอยู่ที่ เก้าพัน รอบนะครับ อันนี้เป็นสวิตช์นะครับไหวล็อกนะครับ ถ้าล็อกอยู่แบบนี้ ถ้าล็อกเนี่ยกดไม่ได้นะครับ ผม อันนี้ก่อนเนี่ยจะเปิดก็เปิดแบบนี้นะครับ นี่เลยครับ นี่นะครับ เกียร์ก็ถือแบบนี้นะครับ ตาวาตัดนะครับเรียบเดคนถนัดซ้ายถนัดขวาถือแบบนี้ได้เลยนะครับ ทำงานสะดวกรวดเร็วนะครับอ่าเน้นใช้งานสบายนะครับ จับถนัดมือนะครับ ไม่ย้ายแบบนี้นะครับ จับถนัดมือนะครับ ราคาอยู่ที่หนึ่งหมื่นอ่าสองร้อยนะครับ ไม่ขายครับโปรโมชั่นนะครับเหลือเพียงห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทที่ยุ่มโรสาขาคลองวานะครับใครสนใจคามาเล่ได้นะครับ ผมเครื่องเจียร์ไร้สายนะครับ ผมแหม จะมีอะไรให้แนะนำก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับอ่า วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับผม